เอามาแล้วรู้สึกจังใดสวนเงาะเพิ่นเป็นจังใดนะ
โอ้ยงามคักเบิ่งแดงแก่ไว้เกิดมาก็บ่เคยเห็นจักเที่ยแต่ไปจันทน์ก็บ่เห็นจักเที่ย
เอาเหรอ
อยากเอาไปปลูกบ้านแท้มันสิปลูกได้บ่
เอ็มกองสิพาเก็บบักเงาะเลยแม่นบ่
เออสิเก็บเอง
เอา เอาเจ้าอีกขึ้นได้ตีมันสูงอยู่ได้เนี่ย
เก็บจากมือ
เอาเพิ่นมีไหน
เก็บอันน้อยต่ำๆนี่แล้ว
อ่าได้ได้เก็บไปเดี๋ยว
แดงๆนี่แล้ว <laughs> มันเป็นตากินแซ่บแท้ติ เดี๋ยวไปฝากอยู่บ้านเนี่ย
แสดงว่ามือนี้คิดผิดหรือคิดถือรถคันหน่อยมาเนี่ย
อืม ฮอดสวนปะเนี่ย
เออเอาไปหลายๆ
อืม
เอาไปบุญมื้ออื่นเช้านี่ล่ะ
เราผู้ใดอยากมาเที่ยวก็บอกเพิ่นมาได้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะบอกเส้นทางให้กับเจ้าเองมันมาง่ายๆซีเลนเอง
อืม อืม อืม
สัมผัสความรู้สึกของกองเนี่ยรู้สึกจังใดที่มีโอกาสได้มาเก็บบักเงาะกินเอง
ก็รู้สึกภูมิใจดีใจอั่นตัวบ่ บ่คิดว่าเออบ่เคยพ้อเที่ยบ่คิดว่าสิได้มาเก็บบักงอจังซี่
เคยพ่อจักเที่ย
เตีย
เห็นแต่เขาไปเก็บอยู่จันทน์ <laughs> บ่คิดว่าบ้านบ่คิดว่าบ้านเฮาสิมี
ตอนนั้นว่าปลูกเปรี้ยวเป็นบักข้อที่
เออมันก็เป็นบักงอย่างงามงามก็อยู่เมืองจันทบุรีอีกตัวเนี่ย
เตีย
ดกก็เมืองจันทน์อีกตัวเนี่ย
ผู้ใดพาพวกเจ้าว่าว่าเพิ่นปลูกบักเงาะแล้วเป็นบักคอได้
จักแหล้วสมมุติว่าไทบ้านตัวเพิ่นเว้าอ่ะ
เตีย ข่อยก็บ่เคยได้ยินเลยเตีย
มีแต่ย้ายความแล้วเว้าได้ยินมาแต่ไสบ่ ฝานแล้วก็บ่มีน้ำเปียกมือ
จ้า
บักงอแต่เลยมาแสบแท้
<laughs>
แกก็ง่าย น้ำก็บ่หลาย เปียกก็บางดี อันนี้ยาเพิ่นก็บ่ได้สีได้หยังเฮาแกกินได้เลย
อืม
ปะโถ
อืมมาคักมาแน่
ได้มา ได้มาเก็บหอดบักเงาะ
ได้มาเก็บเอาบักเงาะอัน
ยุงก็หลายพ่อยุง
ความรู้สึกเป็นยังไงตอนที่นั่งเก็บ <laughs>
ปวดขา เออ บักเงาะมันก็สิแหบกว่าเก่าตัวใดมาเก็บเองปานนี้
หลังจากที่ว่าเมืองสวนเพิ่นแล้วเกิดแรงบันดาลใจจังใดในการปลูกบักเงาะบักทุเรียนบ่
ก็อยากเอาไปปลูกอยู่บ้านนั่นแหล้ว
ไปปลูกอยู่บ้าน
อืม
คิดว่าเจ้าจะเฮ็ดได้บ่
ก็สิคิดว่าก็สิเฮ็ดได้อยู่แหล้วอันอยู่นาน้ำก็มี
น้ำก็มี
อืมแต่ว่าดินมันสิงามคือเพิ่นบ่
เห็นพื้น เห็นพื้นดินแล้วสิงามอยู่
อืม
เอาก็ดินคือดินบ้านเฮาได้เหรอ
ดินทรายธรรมดานี่ติ
อืม เนี่ยถ้าเฮ็ดได้แค่บ่กี่ต้นเฮาก็ คือมันหมุนเวียนเรื่อยๆ
เดี๋ยวจักยี่สิบต้นก็พอว่าเนาะ จักแก่วะ
โอ้ไปฮอดฮอดยี่สิบแล้วเนาะ
พูดถึงว่า
สิบต้นก็ดีแล้ว
พูดถึงว่า
<laughs> มันสิมันสิเก็บบ่ไหว
จ้างคนด้วย
ขายให้แต่บ้านเฮาก็พอแล้ว